เข้าไปในศาลแล้วล่ะค่ะถ้าเกิดว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วหลักฐานใหม่ที่เพิ่งงอกขึ้นมา3ปีนี่นะคะหลังจากการเสียชีวิตของน้องไป3ปีอะ แม่สาบอกได้ตามตรงเลยมันไม่มีน้ำหนัก ไม่มีน้ำหนักค่ะเอาจริงๆ แม่สาไม่ลองเอาทุเรียนมาลงบ้างน่าจะได้ผลดีไม่น่าหรอกค่ะเพราะว่า นะไม่น่าหรอกเพราะว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ชุมชนที่มีคนเยอะอะค่ะแล้วแม่สาก็ ไม่ได้ชำนาญในการขายทุเรียนนะทุเรียนอ่อนทุเรียนแก่หรืออะไรพวกนี้แม่สาไม่ได้ชำนาญไม่มีความรู้ถ้าเราเอามาขายแบบงูๆปลาๆก็จะเป็นการเป็นแม่ค้าที่โกงชาวบ้านเอาจริงๆเวลาขายไปเจอทุเรียนอ่อนทุเรียนเน่าทุเรียนสุกเกินอะไรพวกนี้นะ ไม่มีความรู้แล้วทุเรียนก็ต้นทุนก็แพงด้วยนะคะ นะก็ไม่อยากเอามาเพราะว่าเราไม่มีความรู้ ในการขายนะคะพี่มิสเตอร์บิ๊กมิสเตอร์มอนสเตอร์สวัสดีค่ะพูดแล้วของขึ้นเลยใช่ไหม อืมใช่น้องวีรพงษ์ คุณการดาพาเพลินเนี่ยก็ไปตอบโต้เขาอีก นะตอบโต้ก็ว่าส่งคอนเทนต์ หมายถึงปลูกทุเรียน หนูทำไม่เป็นค่ะหนูทำไม่เป็นอะไรที่เราทำแล้วเราพยายามทำแล้วมันไม่ได้ก็คือไม่ได้นะคะนะ ไม่ตอบโต้ไม่ตอบโต้ ก็เหมือนยอมรับบางครั้งเราตอบโต้หนูก็ไม่ได้ไปฟาดไปฟันหนูแค่ save ตัวเองหนูแค่ปกป้องตัวเองบ้างเป็นบางครั้งอ่ะพี่นะแล้วการตอบโต้ของหนูมันหมายถึงหนูอธิบาย หนูไม่ได้ไปฟาดเขานะ เราอธิบายข้อเท็จจริงให้ FC เราเข้าใจอ่ะนะว่าอย่าไปไขว้เขวกับอะไรพวกนี้มันไม่มีน้ำหนัก ใช่ไหนว่ายกฟ้องแล้วทำไมต้องหาหลักฐานใช่ไหมนัทนะแม่แค่ต้องการอธิบายกับ FC ของแม่สานะคะว่าเรื่องอะไรพวกนี้มันไม่ได้มีสาระมันไม่ได้มีเอาจริงๆอ่ะ นะ อันนี้คือมีคนพิมพ์มามี FC พิมพ์มาแม่ก็เลยต้องพูดอธิบายแค่นั้นเองค่ะ นะ ว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่พวกเราอย่าไปไขว้เขวพวกเราอย่าไปคิดมาก พูดถึงความน่าจะเป็นไปได้ความน่าจะเป็นแม่สาแค่มาอธิบายตรงความน่าจะเป็น ไม่ได้อยากไปตอบโต้หรือฟาดอะไรใครมากนักหรอกแต่ว่าถ้า FC เรา ไม่เข้าใจตรงไหนอันไหนที่แม่สารู้อธิบายได้ก็จะอธิบายไงคะแค่นั้นเองนะ พี่โบสวัสดีค่ะใช่ไหมล่ะพี่โบอันไหนที่เรารู้เราก็แค่อยากอธิบายให้ FC เราเข้าใจให้ FC เรามั่นใจว่าอย่าไปไขว้เขวอย่างเช่นไอ้ศาลยกศาลยกนี่นะคะ ศาลยกศาลลงศาลยกศาลลงมั่นใจ 100% กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะชนะแน่นอนอะไรพวกนี้ อยากให้ทุกคนอย่าไปไขว้เขวอย่าไปเฮลโลตีกันตรงนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะข้อเท็จจริงมันก็คือศาลยังไม่ได้ตัดสินเลยศาลนัดอ่านคำพิพากษาวันที่31ตุลา ไอ้เรื่องศาลยกศาลลงศาลลงศาลยกไม่ว่าจะเป็นจำเลยโจทก์โจทก์จำเลยอะไรพวกนี้ หยุดไว้ก่อนก็ดีนะอย่าไปตีกันอย่าเอาตัวไปทุ่มไปเทไปฟาดกับใครเพราะเรื่องพวกนี้เพราะศาลยังไม่ได้พูดอะไรเลย ตัวตึงสวัสดีค่ะถูกไหมล่ะคะ นะ การพูดให้กำลังใจของกันและกันในแต่ละฝ่ายเป็นเรื่องที่ถูกต้องค่ะไม่ได้ซีเรียสไม่ได้เครียดไม่ได้ว่านะคะการให้กำลังใจกันอย่างคนที่อยู่ในฝั่งของเรานะคะ YouTube ที่อยู่ในฝั่งของเราการพูดให้กำลังใจสาวิตรีการพูดให้กำลังใจโจทก์อัยการหรือว่าตำรวจ มันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะการให้กำลังใจกันหรือว่าการวิเคราะห์คดีเก่าๆที่ผ่านมาอย่างเช่นนะความน่าจะเป็นของที่มาของจำเลยนะมันมีคลิปข่าวพิรุธน่าสงสัยโน่นนั่นนี่มันมีพิรุธอันนั้นอันนี้หรืออะไรพวกเนี้ยนะ แม่สาก็มองว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดนะไม่ได้ผิด แต่ว่าถ้าจะใครจะไปพูดถึงว่าศาลยกแน่นอนศาลลงแน่นอนอะไรพวกเนี้ย นะบางครั้งมันก็เป็นการละเมิดอำนาจศาลอยู่เพราะว่าศาลยังไม่ได้พูดอะไรเลยศาลท่านก็นัดว่า31ตุลาคมปี66จะอ่านคำพิพากษาเวลา 10 นาฬิกา นะ แม่สาอยากจะบอก FC ว่าอย่าไปฟาดฟันกับใคร เกี่ยวกับศาลยกศาลลงนะอย่าไปฟาดฟันให้มันเสียปากเราเลยอย่าไปฟาดฟันให้มันเสียเน็ตเสียเวลาเราเลยมันไม่มีประโยชน์หรอกค่ะเพราะศาลท่านยังไม่ได้อ่านคำตัดสินเลยมันเป็นการโต้กันตีกันเหมือนเด็กมากกว่า นะสู้เรามาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลอะไรดีกว่าพี่เดย์สวัสดีค่ะพี่เดย์ ย่าโยเอฟผ้าถุงไว้4ผืนน้องยังไม่ได้ทักหาพี่นะ เดี๋ยวสายๆค่ะเพราะว่าเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วหนูจะไปส่งอนามัยที่บ้านมะนาวเขาจะขึ้นไป แซมก้ายางเอาก้ายางขึ้นไปแซมตรงส่วนที่มันตาย ค่ะแม่สมบูรณ์ นะไอเรื่องศาลยกศาลลงนี่อย่าเพิ่งเอาตัวไปทุ่มไปเทไปไล่ฟาดฟันกันให้เหนื่อยเลยอย่าให้ต้องได้เสียความรู้สึกกันทั้งสองฝั่งกันละค่ะเพราะว่าตามจริงแล้วคือศาลยังไม่ได้ตัดสิน ถ้าเรามั่นใจว่าศาล ถ้าอย่างอยู่ในฝั่งเราเรามั่นใจว่าศาลยกเราก็คุยกันอยู่แต่เราถ้าเราเอาตัวไปฟาดไปฟันแล้วฝั่งนู้นเขาก็ด่าเราแล้วจริงๆนะถ้าเรามั่นใจว่าศาลยกหรืออะไรเราก็คุยกันอยู่ในฝั่งเราอยู่ในช่อง YouTube ที่เราชอบอะไรค่ะเวลามีเจ้าของช่องท่านไหนที่เขาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอะไรพวกนี้เราก็คุยกับ FC เราอยู่ในนั้นนะก็คุยกันกับ FC เราอยู่ในนั้นแม่เห็นหลายคนก็น่ารักนะคะอย่างเข้าไปในช่องที่เป็นช่อง YouTube ฝั่งเราอย่างช่องพี่แหวงบ้าง 10G ว่างบ้างนะคะส่วนมากเขาก็จะพูดแบบในแนวกลางๆในแนวที่แบบว่าก็ให้กำลังใจโจทก์ให้กำลังใจอัยการตำรวจแหละค่ะ นะ แต่ว่าเขาจะพูดในแนวกลางๆส่วน FC เขาจะคอมเมนต์กันเขาจะคุยกันนะ FC กับ FC อยู่ในนั้นเขาก็จะคุยกันจะคอมเมนต์กัน นะแม่ก็มองว่าเขาเห็นอยู่ก็ว่าน่ารักดีนะคะเขาเหมือนกับว่าเขาคุยกัน ทุกๆวันเจอกันช่องไหนเขาก็คุยกันคิดว่าศาลจะยกนะเพราะว่านู่นนั่นนี่บางคนก็ว่าถ้าศาลลงล่ะแต่ว่าเขาก็จะมีกันมีคุยกันมีเหตุมีผลนะแม่สาก็ดูอยู่นะคะว่า FC ของเราประมาณไหนนะ แต่ไม่อยากให้ ต้องเข้าไปถึงไปช่องฝั่งนู้นแล้วก็เข้าไปคอมเมนต์ คือพวกนั้นมันก็พร้อมหยุมอะเอาจริงๆพวกนั้นมันคิดคนละอย่างกับเราอยู่แล้วมันคิดตรงข้ามกับเราอยู่แล้วเขาพร้อมที่จะเป็นคู่ขนานกับเราอยู่แล้วพอเราไปปุ๊บมันก็จะโดนนะก็จะโดนยำ สู้คุยกันในคอมเมนต์ใต้ช่อง YouTube ที่พวกเรารักดีกว่านะพวกเราให้กำลังใจกันอย่างเช่น ช่องเพื่อนๆที่อยู่ฝั่งเรานะช่องพี่ฟ้าพี่แม็กพี่จันศรีหรือว่าต่างๆนั่นแหละนะเอ่ยไม่ถึงก็เอ่ยไม่ครบก็ขออภัยด้วยนะคะนะช่องที่เขาให้ความรู้หรือว่า พูดจาให้กำลังใจกันอยู่ในฝั่งเราเนี่ย เราเข้าไปคอมเมนต์นะแม่สามองว่าน่ารักแล้วนะไปคุยกันอย่างมีพี่คนนั้นพี่คนนี้ไปเจอกันช่องนั้นช่องนี้เมื่อเช้าพอตอนบ่ายเรามาเจอกันในนี้อีกเป็นยังไงบ้างนะผมดูช่องพันธมิตรของเราคนนี้เขาพูดดีนะ น่าจะเป็นอย่างนั้นน่าจะเป็นอย่างนี้พูดกันอย่างนั้นน่ะน่ารักดี ว่าไหม น้องตองสวัสดีค่ะ มานานแล้วนี่นะ <laughs> ใช่ไหมคะพี่แม็ก พี่จัสมินสวัสดีค่ะพี่ออนนงสวัสดีค่ะ OMG สวัสดีค่ะ นั่นแหละเพราะว่าศาลยังไม่ได้ตัดสิน ส่วนเขาจะประกาศว่าศาลยกศาลยกให้เรานิ่งแล้วเรามองว่าไอ้นี่มันความคิดเหมือนเด็กๆว่ะเหมือนปลอบใจตัวเองเหมือนอะไร ซึ่งความเป็นจริงเราต้องตระหนักไว้ว่า ศาลยังไม่ได้ตัดสินนี่หว่า นะ เราต้องตระหนักไว้ว่าศาลยังไม่ตัดสินนี่หว่าแล้วไอ้นี่มันพูดอะไรว่าศาลยกศาลยกเนี่ย มันปลอบใจตัวเองหรือเปล่ามันเหมือนเด็กๆอะนะเหมือนเด็กๆพูดไปก่อนอะไรที่มันยังไม่ได้เกิดมันก็ออกมาประกาศ พี่สิริยาสวัสดีค่ะ ถ้าคนที่เป็นผู้ใหญ่เขาจะพูดกลางๆไว้ นะถ้าคนที่เขามีความคิดแบบคนโตแล้วเขาจะพูดกลางๆไว้ save ตัวเอง save คำพูดตัวเองมากๆนะ ถ้าคนที่มาออกมาฟันธงเลยว่าศาลยกแน่นอน นะเรามองที่ความคิดเขา เรามองที่ความคิดเขาว่า เขาพูดเพื่ออะไรมากกว่าเพราะว่าศาลยังไม่ได้ประกาศเลย นะวันที่10วันที่31ตุลา 10 นาฬิกานู่นนะคะศาลถึงจะประกาศ นะศาลถึงจะอ่านคำพิพากษาตอนนู้นแล้วค่อยพูดก็ได้แต่ว่าถ้าใครมาพูดศาลยกศาลลงอะไรตอนนี้คือมั่นใจนู่นนั่นนี่นะ แม่สามองว่าทำให้เรามองเห็นตัวผู้พูดตัวผู้นำเสนอมากกว่าว่าเขากำลังมีความรู้สึกอะไร หวานเจี๊ยบสวัสดีค่ะ คิดว่าเอาใจ FC เอายอดวิวก็ใช่แต่ว่ามันทำให้ FC ดูโง่ไปหรือเปล่า <laughs> ถูกไหมคะ แค่ไปเห็นต่างกับไอ้กลางยังแทบวิ่งออกมาไม่ทันแน่นัด <laughs> ซนอีกแล้วนะนี่ พี่โมซ่าสวัสดีค่ะทานข้าวยังเลยจ้ะ พี่โบพี่จะโดนฟ้องแล้วไปด่าเขา พี่ไอคนที่เขาทำคอนเทนต์น่ะ พี่อรวรรณสวัสดีค่ะมันจะมีคนที่เน้นทำคอนเทนต์นะพี่แล้วการด่ากันแบบโต้กันไปโต้กันมาพี่รู้ไหมว่าขึ้นไปในศาลแล้วจะเป็นยังไงนะ อันนี้อย่าว่าละเมิดศาลเลยนะคะหนูยกตัวอย่าง นะอย่าว่าละเมิดศาลเลยพอเป็นการทำคอนเทนต์โต้กันไปโต้กันมาไอคนที่หนึ่งนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์ไอคนที่สองนี่ก็เป็นยูทูบเบอร์ด่ากันตลอดด่ากันไปด่ากันมาพอขึ้นศาลไอ้นี่ก็เอาคลิปของไอ้เจ้าคนนี้ไอ้คนนี้ก็เอาคลิปของไอ้คนที่หนึ่งเนี่ยมาให้ศาลดูว่าเนี่ยมันด่าผมโน่นนั่นนี่อันนี้ก็ไอ้คนนี้ก็ยกคลิปของไอ้คนที่สองมาว่าไอ้คนนู้นนะมันด่าโน่นนั่นนี่นะเอาคลิปมาเอาคลิปมามายืนยันกับศาลสรุปคือศาลจะมองว่า พวกเจ้านี่ก็ วันๆนี่ก็คือไล่ด่ากันทั้งคู่ใช่ไหม นะไหนคนฟ้องอยู่ไหนไอ้คนฟ้องคือคนนี้ใช่ไหม ไม่ต้องฟ้องแล้วไม่ต้องเอาเงินแล้วนะ ยกเลิก ไอ้นี่ก็ขอโทษเขาลบคลิปแล้วก็ห้ามด่ากันอีก ไปจ่ายค่าปรับเลยทั้งสองทั้งคู่หรือไม่ก็นู่นนั่นนี่มันจะมีแบบนี้ค่ะพี่การด่ากันโต้กันไปกันมา มันเป็นหมิ่นประมาทกันแหละแต่ว่าถ้าศาลไม่ทำแบบนี้ใครฟ้องก่อนแล้วศาล คือต่างๆคนก็ต่างมีคลิปการด่าของกันและกันมายืนยันในศาลศาลจะมองออกเลยว่าพวกคุณมันสมัครใจด่ากัน นะ พวกคุณสมัครใจด่ากันเพราะฉะนั้นถ้าศาลไม่ตัดสินแบบนี้ถ้าศาลไม่บอกแบบนี้ไม่ไกล่เกลี่ยให้แบบนี้ ถ้าให้ไอ้คนฟ้องเนี่ย ส่งหลักฐานแล้วศาลไม่ปรามนะคะ ไอ้คนฟ้องนี่ก็ได้ประโยชน์ไปก่อนใช่ไหมคะ นะ พอไอ้คนนี้มันถูกลงโทษนะ กลับไปเขาก็จะหาเรื่องมาฟ้องไอ้นี่คืนนะเขาจะไปหาคลิปมาฟ้องไอ้นี่คืนไอ้ที่หนึ่งนี่คืนนะ เขาก็จะฟ้องคืน แล้วก็จะเป็นการฟ้องกันไปฟ้องกันมาจนเป็นคดีขยะคดีโรคศาล นะ ก็กลัวไม่ได้พูดถ้า31ตัดสินจะแยกย้ายกัน นั่นแหละค่ะการฟ้องหมิ่นอ่ะมันเอาจริงๆมันทำได้นั่นแหละค่ะแต่ว่า เราปกป้องศักดิ์ศรีก็จริงค่ะแต่ว่ามันไม่คุ้ม ไม่คุ้มกับการเสียเวลา นะศักดิ์ศรีก็จริงแต่มันไม่คุ้มกับการเสียเวลาไม่คุ้มกับการทุ่มเทที่ไปตรงนั้นแล้วสรุปคือศาลเหมือนกับว่า นะก็นั่นแหละลูกทั้งสองคนเนี่ย ไอ้นี่ก็ขอโทษซะไอ้นี่ก็หยุดซะเหมือนพ่อแม่เราเลยเหมือนพ่อแม่เราตัดสินเราเลยเวลาลูกตีกันเนี่ยพ่อแม่เราจะจับมายืนคู่แล้วก็บอกไอ้นี่ก็เลิกซะอย่าไปด่าเขามากไอ้นี่ก็รู้จักให้อภัยบ้างไม่ใช่ว่าเอะอะด่าอะไรก็มาฟ้องมาฟ้องเอะอะอะไรก็จะเอาเรื่องอย่างเดียวจะตีอย่างเดียว มันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ บางครั้งแม่สาก็เหนื่อยที่จะสู้คดีหมิ่นนะคะพี่ธนูทวยสวัสดีค่ะ กาโตะสวัสดีค่ะ ค่ะพี่ธินกร